สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Undecember เพื่อนๆหลายคนก็คงเคยมีโอกาสได้ไอเทมชิ้นนี้ที่เขียนว่ารูนสกิลที่ไม่สมบูรณ์ อันนี้เป็นสีแดงระดับ magic ซึ่งมันไม่สามารถใส่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ว่าไอเทมนี้เยี่ยมมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ในการสร้างรูนสกิลที่ไม่สามารถหาซื้อในร้านได้ในระดับ magic ขึ้นไปเลย อย่างเช่นอันที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือสัญลักษณ์ต้านทานธาตุเป็น buff ที่กดใช้แล้วมันจะทำงานตลอดเวลา เพิ่มพลังต้านทานธาตุ แล้วก็อันนี้สัญลักษณ์ทำลายควบแน่น เพิ่มความเสียหายกายภาพได้ที่เลเวลหนึ่งก็เพิ่มได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งสกิลพวกนี้ ถ้าเราไปเปิดดูในสมุดภาพไอเทม เราจะเห็นว่า มันจะขึ้นว่าเป็นระดับ magic ตั้งแต่แรกเลย ไม่สามารถกด tab ดูระดับทั่วไปได้ ก็จะมีอยู่หลายอัน แต่อันนี้เป็นระดับ rare อย่างของสีเขียวก็จะมีตัวนี้หน้าไม้คลื่นกระแทก ฝนสอนพิษ แล้วก็อันที่สายเวทอยากได้มากๆเลยก็คือตัวนี้สัญลักษณ์ธาตุควบแน่น อันนี้ใช้แล้ว ความเสียหายธาตุจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ทีนี้มาดูว่าเราจะคราฟรูนสกิลระดับ magic ที่ไม่สามารถหาซื้อในร้านได้ยังไง ก็ให้มาที่โต๊ะแปรธาตุ แล้วก็มาที่คำสั่งนี้ คำสั่งที่สองนะ เลือกไปที่รูนสกิลแล้วเลือกรูนสกิล magic ทีนี้เราก็กดใส่เข้าไป สาม อัน อันนี้เราจะใช้ตัวรูนสกิลที่เราอัพเป็นระดับ magic มาผสมด้วยก็ได้ แต่ว่ามันก็จะน่าเสียดาย ใช้พวกนี้แหละ เพราะพวกนี้มันเอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้ละ แล้วเราก็กดผสมสร้าง จึ๊กเข้าให้ แล้วก็รอไป เจ็ด นาทีนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้อะไร ซึ่งการผสมพวกนี้เราจะมีการสะสมไม้ด้วย แม้ว่าจะออกมาเป็นของที่ไม่ดีพลาดยังไงก็ตาม เราก็ยังได้สะสมแต้ม เมื่อเราสะสมจนครบ สิบห้า ครั้ง เราจะได้กล่องเลือกรูนสกิลผสมระดับ magic มา หนึ่ง ชิ้น อันนี้สามารถกดดูได้ก็คือพวก รูนสกิลระดับ magic ที่ผมเปิดในสมุดภาพให้ดูเมื่อกี้ เราก็จะสามารถเลือกรับได้หนึ่งอันเลย เยี่ยมมากๆ เดี๋ยวตัดภาพไปดูตอนที่ผสมเสร็จแล้วว่าจะออกมาเป็นอะไรนะ ตอนนี้เราก็ผสมรูนสกิล magic เสร็จแล้วนะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้อะไร สาม สอง หนึ่ง กดจึ๊กเข้าให้ ได้เป็นเครื่องไฟฟ้า อันนี้เป็นรูนสกิลของสายเวท สายไฟฟ้าตัวนี้แรงมากๆเลย แม้ว่าจะไม่ใช่อันที่ต้องการแต่ว่าได้มาก็ดี กดรับไปก่อน ทีนี้ตัวรูนสกิลที่ไม่สมบูรณ์แบบเนี้ย เราจะหาที่ไหนได้อีก ก็จะมีแจกในกิจกรรมต่างๆ แล้วเราก็สามารถหาซื้อได้ด้วยนะ โดยที่เราต้องไปที่ร้านค้ากิล นี้ แล้วเราก็เดินมาตรงนี้จะเจอร้านค้ากิล จะอยู่ ในหมวดนี้
Looking for something specific?
นี่ รูนสกิลที่ไม่สมบูรณ์สีแดงระดับ magic ต้องใช้ ห้าร้อย เหรียญกิล ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ร้อยกว่าๆเราก็ บริจาค ตรงนี้
Need information? Join a guild.
บริจาคหลักฐานกิล สองอัน ได้มา สี่ร้อย เหรียญ ก็ บริจาคตัง บริจาคตังก็ได้นะ วันหนึ่งได้สูงสุดแสนห้า บริจาคไปสักหนึ่งแสน ได้มาอีกสองร้อย นี้เราก็มาซื้อของกัน
Are you going to look around?
ตอนนี้ ผมมีอยู่เจ็ดร้อย เหรียญ เราจะกดซื้ออันนี้ก็ได้ หรือว่าซื้อแบบกล่องสุ่มก็ได้ โดยที่กล่องสุ่มเนี่ยมันจะออกเป็นรูนสกิลที่ไม่สมบูรณ์แบบสีขาวก็คือระดับทั่วไป แล้วก็จะออกเป็นรูนสกิล แบบ magic เป็นแบบสุ่มๆมา อันนี้ก็ดี แล้วก็จะมีโอกาสได้เป็น รูนสกิล ระดับ rare ด้วย ซึ่งแต่ว่าโอกาสเสี่ยงมันก็จะมีนะ มาเดี๋ยวผมลองซื้อให้ดูแล้วกัน อืมคือจริงๆก็แนะนำว่าซื้อเป็นแบบเนี้ย มั่นใจว่าได้แน่นอน แต่ว่าอันนี้จะกดลองเสี่ยงให้ดูให้ดู อยู่ที่ตรง นี้ นี่แหละ อ่ะ กดใช้เลย สาม สอง หนึ่ง จึ๊ก ออกมา เฮ้ย ได้ของใหม่ อันนี้ยังไม่เคยได้เลย อันนี้เป็นตัวรูนลิงก์ เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี การกำจัด เยี่ยมไปเลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ